สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ จากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน อันดับแรกก็จะขอกล่าวนำก่อนว่าคลิปนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล ก็ขอให้ท่านที่เข้ามาชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ อันดับแรกเราจะมาพูดถึงภาพรวมโดยทั่วไปกันก่อนสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนมิถุนายนนี้ก็จะเป็นเดือนเกิดของชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนก็จะมีความมุ่งมั่นไปในเรื่องทำมาหาได้ ขยันคิดขยันทำในการหาเงินหารายได้โดยไม่เลือกว่ากระแสเม็ดเงินนั้นจะมาจากทางไหนขอให้ได้อย่างที่ตั้งอกตั้งใจไว้ก็แล้วกันก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่ท่านได้มาโดยไม่คัดกรองตรวจทานให้ดีๆอาจจะกลายเป็นลาภมิควรได้คือสร้างปัญหาให้ท่านได้ในภายหลัง ด้านการงานสำหรับท่านที่มีงานหลักเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่แล้วท่านก็คิดจะหาเงินพิเศษหรือเพิ่มช่องทางในการหาเงินหางาน ส่วนท่านที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะมีการเพิ่มสินค้าใหม่ๆแปลกๆออกสู่ตลาดจะเป็นการผลิตสินค้าหรือช่องทางการตลาดใหม่ๆทั้งทางด้านออนไลน์ขายตรงหรือสร้างระบบเครือข่ายเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งก็เป็นได้ ในด้านการเงินชาวราศีเมถุนก็จะพุ่งเป้าหมายไปในยอดตัวเลขยอดบัญชีรายรับรายจ่ายซึ่งชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องการเงินพอสมควรคือมีความคาดหวังไว้สูงเลยต้องทั้งผลักทั้งดันยอดเงินยอดรายได้ให้ได้ตามเป้าประสงค์ซึ่งก็ต้องเตือนอีกครั้งว่าอย่าโลภก็แล้วกันในด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่ก็อาจจะมีการเกิดปากเกิดเสียงมีอารมณ์ฟัดเหวี่ยงใส่กันเกิดความขัดแย้งในความคิดเห็นโดยเฉพาะเรื่องคนในบ้านญาติพี่น้องและคนใกล้ชิดซึ่งจะนำเอามาพูดคุยแล้วก็เกิดความคิดเห็นไม่ตรงกัน ซึ่งจะเป็นปัญหาที่นำมาโต้แย้งต่อกันอีกส่วนคนโสดก็ระวังคนที่เข้ามาเหมือนจะหวังดีพอนานๆไปก็จะออกฤทธิ์ออกเดชออกลายในภายหลัง ด้านสุขภาพระวังโรคเก่ากำเริบคนที่เป็นโรคที่เกิดจากพันธุกรรมเช่นความดันเบาหวานมะเร็งต่อมไทรอยด์เป็นพิษก็หมั่นตรวจเช็คสุขภาพตัวเองหน่อย ครับพยากรณ์เสริมชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องลับๆบางอย่างหรือเจ้าชะตาอาจจะมีพฤติกรรมที่ทำอะไรและไม่เปิดเผย ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันจันทร์ บุตรหลานบริวารเด็กๆที่บ้านก็จะนำความสุขความปลื้มใจ หรือสร้างบรรยากาศดีๆในบ้าน ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันอังคาร รู้สึกจะเน้นเป็นเรื่องของการเงินการทองการขยันทำมาหากินโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันพุธ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปท่องเที่ยวทำบุญหรือไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หรืออาจจะมีกิจกรรมการงานเพื่อสังคมก็เป็นได้ ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันพฤหัสบดี จะมีรายได้จากการเสี่ยงการเก็งกำไรปันผลนายหน้า ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันศุกร์ระวังเรื่องการคบหากับเพศตรงข้ามที่จะเข้ามาติดต่อสร้างความสัมพันธ์ เพราะคนที่เข้ามาอาจจะมีเจ้าของหรือมีพันธะอยู่ ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่เกิดวันเสาร์ เดือนนี้จะทำที่ธุรกิจธุรกรรมใดๆก็รู้สึกว่าจะสะดวกปลอดโปร่งเป็นอย่างดี ท้ายคำพยากรณ์นี้ก็ขอฝากทุกท่านที่เข้ามาชมทางช่องโบราณอาจารย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ